สวัสดีครับท่านผู้ชม และผมก็จะมาสรุป การเดินทาง1วันนะครับ ผมโชว์ตึงนะครับ1วัน บทแรก จบครับ บอกเลยว่า ยัดอันนี้ครับยัดเลย เนี่ย ยัด บอกเลยว่าผมไม่โคตรโชคดีอ่ะพอผมกำจัดฮิปโปทุกคนก็จะรู้ว่าพอกำจัดฮิปโปจะได้ตั๋วทองมาใช่ไหมแล้วผมมาสุ่มตัวเนี้ย ผมได้มา3อันอ่ะ รอบแรกได้เกลือรอบ2ได้เนี่ยด้านขวาเนี่ย ใช่ปะ และพอแบบ ผมไปเล่นแบบโรงฝึกแมวอะที่มันจะมีให้เก็บตั๋วแล้วผมได้ตั๋วมาผมสุ่มอะ ได้ตัวเนี้ยเนี่ยได้ขวาได้ซ้ายเลยแล้วเนี่ยไอตัวเนี้ยบาล็อกอะ มันโคตรตึงอะไอบาล็อกอะแม่ง โจมตี แม่งโจมตีโคตรแรงอะแล้วคือแบบทุกคนรู้ปะพอมันถึงด่านดวงจันทร์อะตีเดียวแตก ตีเดียวไอ้บอสหัวเนี่ยแตกเลยแล้วเคลียร์ด่านง่ายมากเพราะบาล็อกราคาถูกคูดาไว ใช่ปะ แล้วมันก็ตีหมดเลยนี่ก็จะเป็นทีมทั้งหมดนะครับ ทีมทั้งหมดที่ผมใช้อยู่ ก็จะมีแมวเครื่องจักรมาร์คทูมีแมวเทพปีศาจมีแมวจอมโจรเหมียวป้อยแล้วก็มีไมโดกะแล้วก็มี โฮมูระมียีราฟมีไอแมวเศรษฐีมีแมวกำแพงมีแมวนักกล้าม ก็จะเป็นทีมประมาณนี้นะ ครับ ผมแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ให้เราทำตามตอนช่วงใหม่ๆมันจะมีขึ้นตรงเนี้ย ผมแนะนำว่าให้ ช่วงแรกๆให้อัพตรงนี้ อัพ ตรงนี้แล้วก็อัพตรงนี้แล้วก็อัพสองเนี้ย ที่เหลือ ไปไล่เอาเองเลย แล้วก็ตรงเนี้ยจริงๆไอ้เนี่ย ไอ้พวกเนี้ยเอาจริงๆตัวที่ควรอัพมีแค่1 2นะครับแล้วก็3แล้วก็4ควรอัพแค่4ตัวนี้นะครับตัวอื่นอย่าไปอัพแต่ผมอัพเพราะมันขึ้นเครื่องหมายตกใจไงรำคาญ แล้วก็แมวนินจาไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แล้วก็แมวพวกนี้ นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากคือผมมันโชคดีอะครับท่านผู้ชม ก็คือแล้วก็ สำหรับมือใหม่นะขอ ก็คือสำหรับมือใหม่ให้ไปด่านเนี่ย ถ้าเกิดไม่มีอะไรก็ไปด่านนี่ ลงฝึกแมวที่เขาอัปเดตมานานแล้วแหละเนี่ยเป็นแบบ ก่อนหน้านี้มันจะมีแค่ตีหอด่านเริ่มต้นธรรมดาธรรมดามันจะมีกรงเล็บแมวแชมเปี้ยนเนี่ยให้มาเคลียร์ด่านพวกเนี้ย เนี่ยมันจะมีขึ้น ของรางวัลมีตั๋วแมว10อัน มีความเป็นผู้นำเนี่ยแล้วก็มี XP แล้วก็เหมือนจะเป็นชั้นที่2อ่ะที่ผมได้บัตรมา นี่ไงที่ผมสุ่มได้บาล็อกอะไรเนี่ย หวดทีเดียวตาย บอกเลยโคตรตึงอะ แม่งแบบ บอกเลยตัวนี้ต้องมีนะแม่งโคตรแบกอะ ไม่รู้จะไปไหนแล้ว และผมก็โคตรตึงไงวันเดียวจบด่านนี้ได้ เดี๋ยวคลิปหน้าจะ เอาบทที่2ให้จบนะ ถ้าทำได้ก็ทำ ทำไม่ได้ก็ช่างแม่ม ก็ถ้าว่างก็จะเคลียร์พวกซอมบี้แล้วก็ไล่เก็บสมบัติ ไล่เก็บสมบัติเราจะได้เก่งๆไง แล้วก็จบแค่นั้นแหละ บ๊ายบายครับทุกคน